สวัสดียามบ่ายๆของวันพุธ นะคะ ที่ไม่สดใสนะ เพราะวันนี้อากาศอึมครึมมากเลยอ้าวหัวหน้า โอ้โห เอาแบบนั้นไปเลยเหรอโอ้ ไปไหนอะ แต่จะร้อยไปไหนจ๊ะ เออตามรถน้ำไปเย้ยเด้อนี่ไปเย้ยนะคะ วันนี้รับหน้าที่ แกะดินออกจากแท็กรถเจ้า มิสูนะคะคนขับบ่ได้แกะคนแกะก็ได้ครับ โอ้บ่แมนคนขับบ่ได้แกะคนแกะบ่ได้ขับเอออ่ะ เดี๋ยว ลืม เดี๋ยวจะพึ่งว่าท่านได้เอาอันนั้น ไปใส่ละหัวหน้าจะโรยไง ฮะ เอาเฮ็ดยังอ่ะ โอ้ย โอ้ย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 มีรถบ่นั่น เอา มีรถบ่ล่ะเท่าบ่มีเอา สายไฟเด้อสายไฟเด้อ สายไฟเด้อ โอ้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 เรีย สายโหดจะโรยสายโหดจะโรย บาดจีโซ ย่างบืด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 มาไหนมาลมต้นไม้พะเสยพะนะ โอ้ ว่าน่ะจกต่อออกความ เอาไป จกต่อออกความบ่ หาหมองย่างปะ โอ้ยดีแต่จับกล่องท่านพี่น้องค่ะ วรสันแมนว่า แมนว่าโอ้ย กลับไปอีกดิ โอ้ยเหอะ ย่างไปย่างมาอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ โอ้โอ้โอ้เอาลิใบก่อนลิใบก่อน ตุ๊บโอ้ โอ้ โอ้โหระวังเด้อค่ะระวังเด้อค่ะ รถหกล้อเพิ่นมาเด้อค่ะ <laughs> มันไปแล้ว ว้าวหัวหน้า หัวหน้าลิดีๆเด้อเสาไฟก็อยู่บ่ไกลเด้อหัวหน้า เอาซ้ายขวาปลอดภัย เอา ปลอดภัยดี เหลือแต่รถน้ำไปเย้ยนี่ล่ะ โอ้คุณ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไป โอ้ โอ้โห โอ้โห ปานนั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย โอ้ยใส่เวลาบ่หอดเพราะ3 นาทีพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะสายโหดบ่ได้โกรธผู้ใดเด้อค่ะแต่มันเป็นการคล้ายๆประมาณว่า มันอันไปมันผุแม่พี่น้องที่นี่มันสิเกิดการแบบตกใส่รถคนย้ำเขาเจ้าผ่านไปผ่านมานะพี่น้องคะก็เลยว่าอันให้เอาออก ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเลยว่าให้เอาออกซะปลายมันบัดย้ำเนี่ยไม้มันตายหลายอะนะคะเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ซื่อกลางๆนะไอ้ที่เป็นใบเขียวนี่นะแต่ปลายมันตายแล้วคุณนะเห็นบ่พี่น้องคะ ก็เลยสิต้อง ลบออกซะแล้วพอดีเฮาขยายลายทางนั้นมันก็สิบ่ได้เกิดการกีดขวางบัดย้ำเฮาขับขี่มาเนาะค่ะเนาะคุณหัวหน้าจรย เพิ่น เดี๋ยว เฮาต้องเบิ่งรถเบิ่งล่างให้เพิ่นนำ โอ้โห สายโหดของข้าพเจ้า เติบอยู่ เอา ทางไหนแล้วแค่นี้เหรอ โอ้ ยางมาหลบต้นไม้แล้วก็สิเมื่อคืน เอา นี่แหละค่ะปองเพิ่นมุดมาเพิ่นก็มุดมาทางนี้ล่ะ นี่ เพิ่นก็สิมุดกลับคืนละ นะ โอ้ย เอาไปไปไป เพิ่นบ่ทันไป ไปอยู่เพิ่นน่ะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระใจห่อนเนาะ เพิ่นน่ะ โอ้ย หัวหน้าจรวย เคลียร์ดีๆหัวหน้าเคลียร์ดีๆอย่าสิเล่นท่าเสียวหลายฮะ โอ้ย ดี๋ยว เพิ่นน่ะพี่น้องเพ่ ท่าเพิ่นยืนโอ้ยย้อนเสียงเด้อพี่น้องค่ะ นี่แม่เบิ่งท่าเพิ่นยืนเด้อเพิ่น เงยหน้าหาสระพุ่น จีโท โอ้โอ้โอ้ โอ้
เอาเร็วๆเดี๋ยวแค่เค้กอะ
<laughs> ป่าเย้ยถือคอนเด้อป่าเย้ยถือคอนเด้อ
เตรียม
อ๋อ
พันหนึ่งแล้ว
อ๋อ
โอ้จะรู้เนาะ ต่อคิวแล้ว
ต่อคิวแล้ว เย้ย จัดมา
เออได้กี่โยกแล้วแหละ
เอ้ย
เฮ้ยโยกมาไปโคตรเลยเฮ้ยใจจุ๊บเกิดมาดิ เรื่องเงินแค่นี้ใช่ไหม รู้แต่เวียแหวงอ่ะ
เฮ้ย อ่ะมาทีนี้เจะพึ่งกสิมารีวิว สระ สายโถสองเหนือเด้อค่ะเด้อนี่ ก็ เสร็จเรียบร้อยตามเป้าหมายวัตถุประสงค์เนาะทุกท่านคะมาเดี๋ยวหามองยืนดีๆก่อนเด้อนี่ ปาก เขาก็ดึงฮอดละเด้นี่เด้อเด้อนี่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 เสาหัวแดงๆนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่พากันมาตอกโปกโปกมือนั่นเด้อค่ะนี่หัวหน้าจรอยก็จัดไปแดงๆนี่ปีดพวน นี่ล่ะ ขอบสระนี่ จากมุมนี้แล้วก็ พูนอยู่ฟังทั้งพูนก็เรียบร้อยค่ะมุมเป็นมุมป่านนี้ล่ะเอาจักสิบ่ผ่านกับจักสิว่าจังใดดอกฟังทั้งพูนก็แล้วเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับงานนี้ ใช้เวลาทั้งหมดทั้งสูบน้ำสูบอะไรก็20 วันใช้เวลาทั้งหมดไป20 วันนะคะ20 วันนี่ก็คือรวมทั้งวันที่เรามาสูบน้ำด้วยนะ2 วัน ก็ ประมาณ18 17 18 วันนี่แหละค่ะ ใช่ที่เราพากันลงงานสระเพราะว่าบางวันมันก็ทำได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ครึ่งสระอย่างนี้นะ FC จ๋า ครึ่งสระดูครึ่งวันเพราะบางทีบางวันไหนก็ฝนตกเบิ้งใช่ไหมเราก็วิ่งไม่ได้เต็มที่ทำไม่ได้เต็มที่เนาะตีเฉลี่ยไปแล้วก็คือประมาณถ้าอยู่ที่เจ๊พึ่งถ้าให้เจ๊พึ่งบวกลบให้ก็น่าจะไปอยู่ประมาณ15 วัน 15-16 วันเพราะว่าถ้านับถึงวันนี้ตามปกติแต่วันลงงานก็วันนี้มันอยู่ที่20หักไอ้วันสูบน้ำออก2 วันก็เหลืออยู่18ฝนตกอีกก็ประมาณ15-16 วันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเสร็จซับเรียบร้อยสำหรับงานสระนี่เด้อค่ะเด้อเนาะก็ได้เท่าพื้นที่นี่แหละเนาะ จักไม่ละสวยไม่สวยก็เอาท่านผู้ชมก็ลองพินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองกันมาดูเนาะค่ะเนาะอะไรคะ อ๋อเบิดงานเฮ็ดแล้ว เอ๊ะ <laughs> เสร็จงานแล้วเด้อค่ะ ทุกคน FC บอกว่าให้หัวหน้าจรวยพักจาก2-3 วัน FC นะคอมเมนต์มาบอกว่าเสร็จงานซาลูกนี่รู้สึกว่าซาลูกนี่จะเหนื่อยกว่าทุกลูกที่ผ่านมา <laughs> แต่ก็ โอ้มืดตึ๊บมาแล้วนุ่นหัวหน้าชี้ไปมืดตึ๊บแล้วค่ะ นี่แหละค่ะท่าของเขาล่ะผ่อนคลายแล้วค่ะ นี่แหละท่าผ่อนคลายที่สุดแล้วเนาะน้องแมวก็จะได้พักแล้วส่วนเจ้าฮิตาชิก็แคะแท็กแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดเก็บแล้ว ก็น่าจะอยู่พักผ่อนสัก2-3 วันตามที่ FC ว่าอะไรคะคาดการเอาไว้นะคะ ไว้เรา จะ ไปที่ไหนโรงงานอะไรทำยังไง เดี๋ยวเจ๊พึ่งก็จะมาอัปเดตการทำงานของทีมงานเรืองแสงให้ FC ได้รับชมเรื่อยไปนะคะ FC หลานไปเย้ยได้นั่น มาลงมาหาป๋าเย้ยมาลงมาหาตามา อาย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  หลานชายอะเรียบร้อยทุกกระบวนการแล้วเนาะรีวิวก็รีวิวให้เห็นแล้ว นี่แหละค่ะคือการทำงาน
เอาเสร็จแล้วไปเลยครับ
อ๋อ
เดินตามถนนมาแล้วครับ
นี่เดินตามถนนไปเลยครับ
ใช่
อ่ะเขาจะไปทำอะไรอีกดอกเนาะอ่ะ
เอาเดินได้
เอาเดินได้ป่าเยอะบอกว่าเอาเดินได้เดิน
เอาเรารถไถเราออก
เอออาร์ตเอารถไถเราออกอาร์ตอยู่ไหนอ่ะอาร์ตอยู่ในรถหรือเปล่า เอา
เน้นตัวช่วยอย่าไปเกิดเจ้าเราเรียกลิเก แต่เช้ามาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
สงสาร อ๋อตั้งแต่เช้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ
มีเนี่ยมีแต่ขี้เหนียวนี่กับตีนแมคโครเนี่ยแหละ
โอ้ โห หัวหน้าไปใส่อีกล่ะ
ได้เอาไถออก
ให้มันออกไปดิมันเดินปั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 นเดินเกยตมนั่งอยู่นู่น เรือ
ไปพูดอีกแล้วเดี๋ยวป๋า
ไปไหนอ่ะ
จักแล้ว เอา
มันจอดนั่งอยู่
ชายอาร์ตถอยมาชายอาร์ตถอยมา
ไอ้นี่มันไม่ร่วงหรอก เนี่ย มันร่วงแต่ไอ้นี่เลย เดินไปเนี่ยร่วงแน่ๆไม่ต้องเดาอ่ะแล้วปัดอาการอย่างนี้
เรียบร้อย
ยังงวด
โอเคค่ะเจ๊พึ่งก็จะ
แล้วแต่
bye bye ไปพร้อมกับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ลูกชายเจ๊พึ่ง ปานันติ